บรรจุกระสุน นี่ ต่อไปเตรียมยิง ยิงไปทางซ้ายหนึ่งนัด ซ้าย ยิงไปทางซ้ายหนึ่งนัด ทางขวาหนึ่งนัด ทางหน้าสองนัด ยิงไปข้างหน้าล่วง เอาปรบมือพี่เกอหน่อย ต่อไปเป็นหน้าที่ของพวกเรา เอาเชิญค่ะ จับเวลาเด้อ2 ชั่วโมงเด้อ2 ชั่วโมงจับเวลาเด้อ ยืนอยู่นี่ละ โอ้ย จะได้พูดมันได้ อ่ะพร้อม ขบวนแถวตรงใครทำดีคนนั้นเข้าไป แถวตรง นี่โอ้เห็นดีให้ไป ขบวนแถวตรง โอ้ออกไปแต่บึงหน้าตึงคอตั้งไปพักก่อน เอาสิแถวตรง แถวตรง
แถวตรงต้อง
แถวตรง
สูดลมหายใจเข้าตั้งก่อน
หน้าอกนี่ไม่ค่อยเกินนะคะแต่ว่าฟันเกินมา ขยับมา ก่อนที่จะไปฝึกรอดอก่อนที่จะไปฝึกยิงปืนเราต้องมีการฝึกระเบียบกันก่อน น้องคนนี้นะคือคนภาคอีสาน ให้บอกคำว่าห่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาน้องเข้ามาทำไมนี่
ห่วย ห่วย
เอาน้องเข้ามา
บอลอยู่นี่ละ ห่วย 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 คนนี้น่ะเหมือนคนใต้ คนตายหรือคนตาย
คนตาย
ให้พูดคำว่าหัวรอ
หัวเราะ
หัวเราะ
หัวรอ
หัวรอ
หัวเราะ
ดัดฟันดัดฟันดัดฟันแถวไทย
หาหลินหัวรอ
หัวเราะ
เออ
หัวรอกับรอ
รอกับรอ
คนนี้ น่าจะเป็นคนภาคเหนือ เหนือยโสขึ้นไป เป็นคนภาคเหนือ ให้พูดคำว่าเจ้า
เจ้า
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 คนนี้มีให้เลือกมีอยู่2 จังหวัด
ระยองกับจันทร์
ระยองกับจันทร์ จันทร์เนี่ยเขาจะว่าฮี ระยองเขาจะว่าฮี มันมีฮีสั้นกับฮียาวให้เลือกเอาเลือกแบบไหน
สั้น
ฮีสั้นนะคะ
ระยอง
ฮี
นี่
ว่าไหมฮี โอเค พี่จะร้องเพลงเอาไมค์ไปจ่อปากใครคนนั้นพูดภาษาถิ่นตัวเองอย่างเช่น
ห่วย หัวเราะ จ้า นี่
โอเค ยืนใกล้ๆกันก่อนอันดับแรก โอเค ไม่จ่อปากใครพูดภาษาของตัวเองพร้อม ฝึกอีกแล้วเนาะเรา
ห่วย
ตั้งแต่เช้าจนค่ำ
หัวเราะ
ครูเขาสั่งให้ทำ
จ้า
จำต้องก้มหน้าดม
เดี๋ยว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 สลับผิดอยู่บ่เอ่ย
บ่ได้สลับผิด
ว่าผิดโตอยู่บ่
เอาสลับอามาอยู่พี่
สลับไหมสลับไหมสลับไหม
อามาอยู่พี่
เออ
เธอไปอยู่พี่
เออ
เธอมาอยู่พี่อ้าวเริ่มจากฟังนี่บ้านนี้ เอาอ่ะเริ่มจากฟังบุญเด้อันนี้ก็เริ่มจากฟังพี่
เอาเดี๋ยวครับเออโอเคถูกแล้ว
โอเค ฝึกอีกแล้วเนาะเรา
หัวเราะ
ตั้งแต่เช้าจนค่ำ
จ้า
ครูก็สั่งให้ทำจำต้องก้มหน้าดม
ห่วย
เอา
คือตาตัวคือนี่ตาตัวมือนี่หลี มา ต่อไป ทั้งหมดแถวตรง
ถอยออกจากกันด้วยถอยออกจากกันเออปืนสีลั่นใส่กัน
อย่าไปไกลกันมันจะดันใส่กัน ยับยับอีลายับอีลายับ
เอออีหลางับ
อีลายับ
อีหลาจะเป็นปืนแก๊ปป่ะ
ยับ ทั้งหมดแถวตรง ตั้งศูนย์พร้อม
พอไหม
กางขาออกย่อลง ย่อลง ย่อลง
เอออย่าลง
กางขาออกอีก เขาจะได้พูดว่าลูกกระสุนของมันใหญ่ กางย่อลงกางขาออกอีก
กางเกงขาสั้นอยู่ไม่แตกหรอก
โอเคพร้อม บรรจุกระสุน คอยหลายมันบอกเข่าได้ลูก บรรจุกระสุน บรรจุกระสุน ยิงไปทางซ้ายหนึ่งนัด
โอ้ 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 ไม่ยิ่งแห้งแก
โอ้ย
เออ
มายิงแห้งเลย สุยดากหมอเดี๋ยวไปน้อยหนึ่ง พร้อมพร้อม ยิงไปทางขวาหนึ่งนัด ยิงไปข้างหน้าสองนัด ยิงไปข้างหน้าล่วง เลิศเลิศเลิศจับมือแน่จับมือแน่
เออ โอเค
อุ้ยเก่งแง่ โอ้ยมัน อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย
เออ
ขอบคุณน้องๆมากนะคะ นิ่งในใจดีว่า บ้าหย่องว่าบอก
นิ่งนิ่งนิ่ง ไม่เขาระเบียบดีไง ศูนย์มทบ22อย่างนี้แหละเออ
อ่ะทั้งหมดแถวตรง คือในใจโอ้คือสั่งสาแท้ ตั้งศูนย์พอ เอาเฮติลา
ตั้งศูนย์ตั้งศูนย์
ตั้งศูนย์พอ
เขาตั้งแนวนี่เขาตั้งแนวนี่ เขาตั้งแนวนี่นี่
น้องเพื่อนในใจกูเรียนมาหาปีบ่มีเด้อ
นี่ตั้งศูนย์เขาตั้งแนวนี่แล้วก็ยิงแนวนี่ยิงแนวนี่เออ
ตั้งศูนย์แบบนี้
เออ
ยิ่งกะจริง
ยิงแนวเออ
ๆตอนทำให้น้องดู
พ่อเคยทำ
ทำให้น้องดู พี่นี่จะเปิดกรมทหารใหม่รับแต่กระเทยอย่างเดียว โอเค หมดแถวตรง ตั้งศูนย์พอ ตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์ ตั้งคือเฮ้าตั้ง กรมชั้นนี่กรมชั้น ต้องฟังผู้บังคับบัญชา พันตำรวจโทด็อกเตอร์อสมอปว นัตตี้ เป็นแมนเบิร์ดเหรอวะ หมดแถวตรงตั้งศูนย์พอ เอ พวกเธอสามคนรวมตัวเข้ามาอยู่ในกรมของฉันแล้ว พวกเธอต้องทำถ้าพวกเธอไม่ทำ เธอต้องทำ ตั้งศูนย์พอ เอาเหตุไง เหตุ เหตุ เหตุเหตุย่อลง ถ้าเธอเฮ็ดดีฉันจะเลื่อนย แม่เธอ บรรจุกระสุน ช่วงนี้เป็นทหารฝึกหัดเขาจะยิงคอย บรรจุกระสุน ยิงไปทางขวาหนึ่งนัด ว่าจากขวาตี ยิงไปทางขวาหนึ่งนัด ทางซ้ายหนึ่งนัด เป็นตานั่งนี่เกือบแตก ยิงไปข้างหน้าสองนัด ยิงไปข้างหน้าลั่ว โอเคปรบมือให้ลูกพี่เราหน่อยค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ